เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับหลนปูนาของเราโอ้
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้งชีทเดย์เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้งชีทเดย์เขตปลอดอาหารคลีน
สวัสดีครับ พนมรุ้งชีเดย์
อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดาบหน้า
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
อยู่กับกิวี่ค่ะ
เชฟโอครับ
บิ๊กครับผม
ตอนนี้อยู่ที่ราชบุรีครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งรวมวัตถุดิบน่าสนใจมากมายเลยทีเดียว
ครับ
และที่สำคัญน่าสนใจที่สุดอันหนึ่ง
ก็คือโอ่ง ไม่ใช่เหรอ
ปูนาครับ
อ๋อ
อ่าซึ่งที่เนี่ยมีฟาร์มปูนาที่มีคุณภาพมากๆที่หนึ่งเลย
โอ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในไปเจอคนที่เขาเลี้ยงเพาะพันธุ์ปูนาที่นี่ว่าทำไมก็ถึงมาทำตรงนี้
้
แล้วตอนนี้พัฒนามาถึงขั้นไหนแล้วนะครับงั้นเราเดินไปกันเลยปะ
อืม หูยนี่เราก็คืออยู่บ่อปูแล้วเนาะก็คือปูแบบเยอะมากแต่ว่าพี่โอรู้ป่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะปูนาเนี่ยนะคะมันเป็นวัตถุดิบที่หาได้ตามธรรมชาติทั่วไปค่ะทุกคน
เป็นไง จริง โอ้
แล้วก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็ทำได้หลากหลายเมนูมาก
จริงครับจริง
แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันน่ะโยคือคนทำนาน้อยลงนะคะทุกคนแล้วก็มีเรื่องของสารเคมีแล้วก็น้ำแล้งด้วยนะคะทำให้ปูนาตามธรรมชาติมันหาได้ยากแล้วตอนนี้เขาก็เลยกลายมาเป็นเลี้ยงแทนแต่ว่าเป็นเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาตินะคะโดยการที่นำปูสองตัวมาผสมพันธุ์กันเสร็จปุ๊บพอถึงเวลาเนี่ยนะคะก็นำไข่เนี่ยไปปล่อยลงในนาที่คล้ายๆกับเป็นนาที่ทำขึ้นมาแล้วปูที่ได้เนี่ยมันก็จะมีตัวใหญ่แบบนี้แล้วก็สะอาดนะคะแถมรสชาติอร่อยด้วยแต่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ผู้รู้จริงๆวิก็จะเลยชวนคนที่รู้จริงๆทำฟาร์มจริงๆเนี่ยมาคุยกับเรา
อืม ครับ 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 อ่าซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่แหละนะครับอ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถูกต้อง สวัสดีค่ะ
ชื่อแม่น้องดาเขาเรียกกันอย่างนี้ในวงการปูนาแม่น้องดา
ครับ อยากรู้มากเลยแม่แม่เริ่มมาเลี้ยงได้ไงทำไมแม่ถึงคิดจะมาเลี้ยงปูนา
เริ่มมาเลี้ยงได้ยังไงเหรอก็ตั้งแต่สมัยเมื่อเก้าปีที่แล้วก็ทำสวนมะนาวทีนี้รอบข้างสวนมะนาวเรามันก็จะเป็นทุ่งนา
อ่า
อ๋อครับ
มันก็มีปูตายเป็นกองๆเลยเต็มไปหมดเลยใช่
คือปูนาเนี่ยเนาะ อ๋อครับ
เขาก็ไปเก็บปูที่มันคลานขึ้นมาจากล้อตายอ่ะ
ค่ะ
มาได้กระป๋องหนึ่งในกระป๋องนี้ก็ประมาณสักยี่สิบตัว
ครับ
อืม
เอามาปุ๊บก็ไปจำลองใส่ในบ่อที่เราเคยเลี้ยง
อืม
กุ้งเคฟิช
อืม
อ่าปูใส่ไปเลยบ่อละห้าตัวห้าตัวผ่านไปสามอาทิตย์ตาย
เป็นไงบ้างแม่
ไม่เหลือ ตายเกลี้ยง
แหมก็เราก็นึกว่าจะรอดไปถึงทุกวันนี้ไป
ไม่รอดไม่รอดแล้วอยู่มาวันหนึ่งไปซื้อพันปูอยู่ที่พิจิตรห้าพันบาทได้มาร้อยคู่คู่ละห้าสิบบาทมาเสร็จปุ๊บเขาก็ขนดินในรองออกทั้งหมดเลยแล้วก็ปรับใหม่เลยเลี้ยงในน้ำใสแบบนี้เลยใช่
ก็คือตั้งใจจะเลี้ยงปูมาตั้งแต่ตอน
โหรู้ความมีความตั้งใจว่ะ
ใช่แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะ
นั้นเนี่ย
ป้าก็มานั่งอยู่เนี้ยอ้าวเฮ้ยปูตัวเมียมันขี่ตัวผู้เหรอเนี่ยเราไม่รู้เลยวิธีการผสมพันธุ์ของเขาเราไม่รู้เลยทีนี้นะป้านะนั่งเฝ้าที่มันผสมพันธุ์กันนะสองชั่วโมง
คือคุณป้าเรียนรู้พวกนี้เองใช่ไหม
จากจากในเนี้ยจากใน
เอง
คือมองเอามองเอาตั้งแต่วันที่แม่จดจดผสมพันธุ์กันแยกออกไปแล้วเนี่ยคือใช้เวลาอีกเท่าไหร่ครับ
บ่อเนี้ย สี่เดือนค่ะสี่เดือนเต็มทีนี้เราก็เลยมาคำนวณว่าอ๋อภายในหนึ่งปีมันจะต้องผสมพันธุ์กันได้สามครั้งเลี้ยงปูเข้าปีนี้เข้าปีที่เก้า
อืม
นะคะจากในวันที่เราไม่รู้เลยว่าปูมันกินยังไงอยู่ยังไงผสมพันธุ์กันยังไงจนเราอยู่กับมันจนเราเรียนรู้เราไม่ได้เก่งนะแต่ปูนามันสอนให้เราเก่งขึ้น
อืม อ่าฮะทีนี้คุณแม่เราวนมาเรื่องของความสะอาดนิดนึงคือปูเนี่ยเขารักความสะอาดแล้วแม่ดูแลบ่อนี้ยังไงคะ
อ่าได้ อ่าก็คือสามวันเนี่ยเราจะถ่ายน้ำออกทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะให้คนงานมาขัดกระเบื้อง
อ่าฮะ
ขัดพื้นปูน
อืม
ขัดจนสะอาดแล้วก็ถ่ายออกเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ทางผ่านน้ำน้ำมันไม่ได้วนไปมันขัง
อ่า
เราจะต้องถ่ายน้ำให้สะอาดเพราะปูชอบในสะอาด
อ่า
ทีนี้เวลาบางทีอะมองข้างบนน้ำใสแต่ข้างล่างอะสกปรกเราจะต้องถ่ายออกแล้วปูก็จะอยู่ดีมีสุข
ไม่ อืม
ถ้าอยู่ดีมีสุขปุ๊บการผสมพันธุ์ก็จะเกิดขึ้น
อ่าฮะ
อ่านี่คือในหลักการของเราแล้วเราไม่ใช้สปริงเกอร์
ค่ะ
เราไม่เอาผักมาลอย
ค่ะ
เราจะให้ผักอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งคือให้แหนแดงแหนเขียว
อืม
ล้างให้สะอาดแล้วโรยเลยกินหมดปุ๊บเราล้างเลย
โอเคก็แปลว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ให้เลือกอาหารอย่างเดียวเข้าไปก็คือแหน
ใช่
พอเราเลี้ยงปูได้แล้วใช่ไหมแม่เราจะขายเป็นตัวด้วยเออขายยังไงมีแปรรูปมีอะไรไหมคะ
อืม ขายยังไง อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวอนุญาตลงบ่อนะ
โอเค
อ่า ถ้าอย่างเงี้ยจับขายเลย
ตัวเล็กหน่อย
อันเนี้ยตัวละสิบบาทไม่ไม่ไม่จำไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นผู้หรือเมียไซส์เนี้ยคู่ละหกสิบนี่คือปูกำลังสาวกระดองจะอยู่ที่ประมาณสามเซนครึ่งอันเนี้ยจะต้องเป็นตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้หนึ่งตัวคู่ละหกสิบอันนี้คือยังไม่ท้อง
ผู้เมียดูยังไง
นี่ไงนี่ตัวเมียตะปิ้งจะใหญ่
ตะปิ้งใหญ่กับตะปิ้งแคบ
อันนี้คู่ละร้อย จะดูที่หลังกระดองซึ่งปูไซส์เนี้ยกำลังหื่นหื่นหมายในที่นี้คือ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอเนาะ
อ่ามีน้ำเชื้อเยอะอ่าอันเนี้ยท้องแล้วเราจะรู้ว่ามันท้องเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งตะปิ้งด้านบนล่นลงมาประมาณสองมิล แล้วก็หลังจะนูนบวม อันนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์อันนี้คู่ละร้อยปูนี่คือขาไม่ครบ
อ๋อโอเค
อ๋อปูไม่สมประกอบ
อันนี้ อ่าอันนี้ที่ไปประกอบอาหาร
แต่ว่าความอร่อยเท่ากัน
เท่ากันประมาณเท่ากัน
แล้วตัวผู้กับตัวเมียความอร่อยความมันเท่ากันไหมแม่
ตัวผู้ดีที่กล้าม
กล้ามอ่า
แต่ตัวเมียดีที่อกมันจะมีความมันความนัว
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วคราวนี้แม่บอกทุกไซส์เรียบร้อยแล้วคราวนี้เห็นตัวปูที่แม่ขายแล้วแล้วเอาไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างอะแม่
สินค้าแปรรูปจากปูนาก่อนนะเป็นน้ำพริกเป็นผงโรยข้าวแบบญี่ปุ่น
ใช่
อ่าฟูริกาเกะฟูริกาเกะ
อ่า น้ำปลาปูแล้วก็น้ำปูหลา
อะไรที่เอาไปส่งออกอะแม่
ตัวเลย
แล้วก็ส่งหลายประเทศด้วยใช่ไหมคุณแม่
ทั้งหมดแล้วถ้าคิดได้ตอนนี้ถ้าไม่ตกเลยนะยี่สิบเจ็ดประเทศ
โอ้อ่าบิ๊กนี่แม่เขาเริ่มจับให้ดูแล้วต่อไป
<laughs> กิวี่เขาพูดถึงมึงอะ
ตามมึง
เวลา
ตามึง
เวลาเราจับเราจับอย่างนี้เลย
ลงไปเนี่ยบิ๊กสามสิบตัวแล้ว
ง่ายไง
นี่ไงอันนี้แม่ช่วยแล้วมึงลงไปเลยเลยเลย
ไป
อ้าวนี่เลยอย่างนี้เลยนี่เอามือตะปบเลย
ใหญ่มาก
โคตรใหญ่เลยว่ะ
อ่า จับเลยโยนเลยโยนใส่ป๋องเลยอ่า
ไอ้บิ๊กก็ตัวใหญ่ๆดิใหญ่ๆ
เอาตัวใหญ่ๆนู้น ตะปบหลังเลย
ก็คือมันไม่หนีบหรอแม่หรือมันหนีบ
นี่ถ้าตัวเองจับไม่ดีเลือดสาดเลย
เฮ้ยบิ๊กมึงจับมา
นี่คือฝีมือของผมแบบ
มึงจับมาจนแม่เขาไปนู่นแล้วอ่ะ
คือมันง่ายมากมีอะไรยากกว่านี้ให้บิ๊กทำได้ไหมวะ
มาเอามาเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวแล้วมาส่งมาส่งมา
ไม่ไหว
อ่ะวีหลังจากที่เราได้ปูนามาแล้วนะครับและเมนูพนมรุ้งชีทเดย์ของเราในวันนี้ก็คือหลนปูนาครับผม
ครับ
อ้าวโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำหลนปูนากันเลยไป
ไป
และวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำหลนปูนาในวันนี้นะครับนี่ปูนาที่เราไปจับมาแล้วแกะเข้ามานะครับกะทิน้ำตาลมะพร้าวนะครับเกลือน้ำมะขามหอมแดงนะครับกระชายใบมะกรูดพริกชี้ฟ้านะครับตะไคร้แล้วก็หมูสับตรงนี้เป็นผักเครื่องเคียงอ้าวเอาละครับและตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนวิธีการทำอาหารของเราเรียบร้อยแล้วแต่แต่แต่ที่แม่อยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามีเรื่องปูนาเนี่ยแหละว่าเขาแกะกันยังไงแม่ช่วยแกะ
แต่
เดี๋ยวจะสอนให้นะอ่า
โชว์เลยครับ อ่ะ โอเคแกะยังไงแม่
อ่าหยิบมาเลยตัวนี้จะฟื้นแล้วนะคะถ้ามันสดมากนะ สดจนจะฟื้นแล้วเนี่ย
โอ้นั่นสิ
ฉีกแบบนี้
โอ้ย
ฉีกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราเทน้ำนี้ออกอันนี้เดี๋ยวเราใส่ไปด้วยนะ
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
เพื่อเมื่อมันมันจะมันจะหอมมันตรงนี้ อ่า
อูมามิมันอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมแม่
เสร็จแล้วปุ๊บเราเอามือลูดปอดตรงนี้ออกนะคะ
โอเคเหมือนปูใหญ่เลยเนาะเหมือนกัน
ใช่มันนี่อย่าลูดออกนะ นี่มันนี่สุดยอดเลยนะ กิโลละพันนะจ๊ะ
โอเค
อ่า แล้วเนี่ยมันมีจมูกเห็นไหม
ครับ
อ่ามือดึงเลย
ดึงออก
มือดึงเสร็จปุ๊บ มันมีตะปิ้งถูกไหม
ครับจะปิ้งเอาออก
ดึงตะปิ้งออกมือนี้เลยหักเลย
ครึ่ง
อ่
โอเค
อ่า
าเรียบร้อย
นี่คือหลนปูนาของแท้ ส่วนตัวนี้กล้ามกล้ามใหญ่กล้ามสวย เราก็จะเอากล้ามใส่เข้าไปด้วยนะนี่
โอเค
ปึ๊บ อย่างนี้เลยนะนี่ดูดิดิ้นอยู่เลยโอ้ย
อ่าโอเค โอ้
สดจัด
<laughs> สดจัด อ่ะทีนี้ปุ๊บ
ทุบมันนิดนึงใช่ไหม
ทุบนิดนึง โอ้ยทุบประจำหนูเอ้ย
โอเคโอเคคือทุบให้น้ำเนื้อมันออกมา
ใช่ ปูนา มันไม่ได้มีเนื้อนะ แต่เวลาเราทำเมนูอะไรก็แล้วแต่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะสร้างความกลมกล่อม มันจะเรียกอรรถรสของรสชาติออกมา
อ๋อ โอเค
นะ นี่ใส่ไปอย่างนี้เลย เวลาฉีกปูที่ถูกต้องทำอย่างนี้บีบนี้ออกมาอ่า
ฉีกปูอ๋อ อ๋อกระดองมันไม่เหมือนปูปกติ
อ๋อ
ใช่ แล้วเราเทน้ำตรงนี้ออก อันนี้ปูตัวผู้นะ ความมันก็จะน้อย
ครับ
เราก็เอาปอดตรงนี้ออก เอาจมูกออก
ปิ้งออกที
แล้วก็เอาตะปิ้งนี้ออก แล้วหักครึ่งเลย
โอเค
โอเค
อ่า นี่แหละค่ะเรียบร้อย
โอเค
นี่ทำอย่างนี้เลย
โอเคครับ
อ่า
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองทำกันเองก่อนนะครับงั้นขอบคุณแม่มากเลยเดี๋ยวมาชิมตอนสุดท้ายด้วยนะ
โอเคค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะแมั
ขอบคุณคร บ่เอาจับปิ้งออกด้วยนะ
แกะปูอยู่
จับปิ้งคือข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ
จับปิ้งคือท้องมันใช่ครับ
แล้วก็หักครึ่งเราต้องดึงก้ามออกมาก่อน
อืมเอามันออกก่อนดึงข้างอย่างนี้ อืม
นี่ใช่ไหม
นี่จับปิ้งด้วยนะจับปิ้งนี้เอาออกนะ
ถูกแล้ว
ไอ้บิ๊กเร็วๆทำเร็วๆดิอุ้ย
เอออีบิ๊กช้ามาก แล้วทำผิดด้วยนะมันทำ
อืม
คุณแม่เขาสอนนะไม่จำเมื่อกี้วินี่
ลวกๆพี่โอดู ดูมันทำลวกๆดูมันทำลวกๆมัน
ทำรั่วๆท้องเสียนะ
มันไม่เอาน้ำออกจากกระดอง
เออเอาน้ำออกจากกระดองด้วย
มึงนี่ช่วยจริงๆนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ต้องมานั่ง แงะปู
จริงๆไม่เคยทำปูนามาก่อนเลยนะนี่กระดองนี้
แต่วิธีการแกะมันก็ไม่ได้แตกต่างจากปูใหญ่มากบ้างใช่ปะ
ใช่ใช่แต่พี่ว่ามันพวกนมปูพวกอะไรเงี้ยต้องเอาออกดีๆครับ
อืมเพราะมันเล็กเกินเนาะ
ใช่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มซอยของสำหรับการทำหลนปูนากันนะครับอ่าเริ่มจากกระชายก่อนเนาะก็ตัดครึ่งอย่างนี้ก็ซอยเลย
ครับ
โอเค ต่อไปเอาเป็นตะไคร้ครับส่วนตรงที่อ่อนๆ
ตะไคร้
โอเคครับต่อไปเป็นหอมแดงเนาะ แล้วก็ซอยเลยคือใครอยากซอยเป็นแว่นก็ได้นะใครอยากจะแบบซอยแบบบ้านๆก็ได้เลย
เต๋า
อ่าหอมแดงนะครับ ต่อไปหั่นพริกชี้ฟ้านะครับสำหรับใส่ ตรงหัวไม่สวยก็เอาเข้าไปก่อน
เขียวแดงรสชาติเหมือนกันใช่ป่ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คืออย่าหั่นเขาบางมากเพราะว่าเราใส่ไปเดี๋ยวมันละลายหายไปกับหลนนึกออกไหมเราอยากให้แบบมันมีกลิ่น พริกอยู่เพราะงั้นเนี่ยถ้าบางมากเกินไปมันจะเละไปกับหลนด้วยพริกชี้ฟ้าแดง อ่ะ
หลากหลายสีสันเหมือนกันนะใช่ป่ะนะ
ใช่ครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวใบมะกรูดเดี๋ยวเราฉีกเขาได้เลยฉีกก้านออกก่อน อ่ะแล้วก็ฉีก ฉีกอย่างนี้เลยครับ อ่าครับบิ๊กจุดไฟเดี๋ยวคราวนี้เราเริ่มทำแล้วคราวนี้การทำหลนนะครับไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะเพราะเราใช้กะทิต้มกับหมูสับก่อนนะครับกะทินะครับเรายังไม่ต้องใส่ไปจนหมดนะเพราะว่ามันเผื่อให้มันไปไว้เติมตอนหลังได้ด้วยนะครับคือเราใส่กะทิตอนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้คือการที่เราใส่กะทิอย่างเงี้ยก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราใส่หมูไปมันน้อยไปเรายังสามารถเติมเข้าไปได้เติมเข้าไปได้เรื่อยๆนะเพื่อป้องกันมันแตกมันด้วย
ค่อยๆทำใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ครับค่อยๆทำใส่ตะไคร้นะครับ ใส่กระชายนะครับ คราวนี้ใส่หมูลงไป
แล้วก็ หมูสับ
ใช่อ้าว โอเคครับแล้วก็คน
โอ้ยสุกแล้วนี่เกือบเกือบ
หมูกะทิหมูกะทิ
ใส่ให้มันเดือดนิดนึงให้มันเดือดหน่อยเพื่อให้มันแบบหมูสุกแล้วก็พวกกลิ่นตะไคร้มันขับออกมานะครับอ่ะร้อยมันเดือดแป๊บนึงพอเดือดปุ๊บเนี่ยเราก็จะค่อยๆใส่กะทิลงไปอ่ะเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
เกิดแล้ว
เนี่ยมันขึ้นมา
อ่ะเราได้มั่นใจว่าหมูมันสุกนิดนึงเนาะ พอเขาเดือดมากๆแล้วเราก็ค่อยใส่ลงไป
ก็อยู่อุณหภูมิเขาใช่ไหม
นึกออกไหมคือคุมคุมเขาไม่ให้มันแบบ
เดือดเกิน
เดือดเกินไป พอหมูสุกดีแล้วเดือดดีแล้วเราจะใส่ปูลงไป
อืม
ครับ
มันก็ดูเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายเหมือนกันนะ
อืม มันทำไม่ยากนะจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
เออแต่แค่ต้องมีวัตถุดิบ
เครื่องเยอะหน่อยวัตถุดิบที่ดีหน่อยนะครับ
ใช่
โอเคเดือดแล้วเนาะเราจะใส่ปูนาลงไปคือเวลาใส่ไม่ใช่เทพรวดลงไป
อุ้ยได้ปูแล้ว อ่าฮะ
ค่อยๆหยิบเขาใส่ลงไป
อ๋อคือคนไอ้น้ำเราจะไม่เอาลงไปไหมใช่ปะ
ใช่ครับอ่าเวลาใส่ค่อยๆใส่ลงไปใช่ครับแล้วอย่าเพิ่งรีบคนเขา
เดี๋ยวข้าวเหรอ
นะครับเพื่อให้เขาเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวมันคาวไวนะครับเพราะงั้นก็ใส่ลงไป
เฮ้ยงั้นก็กระจายหน่อยสิเพื่อน เออ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆให้เขาเดือดนิดหนึ่งเนาะ จนปูมันเปลี่ยนสี คือหลนเนี่ยเขาจะไม่ทำลักษณะให้มันใสเหนียวนะเขาจะให้มันข้นนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อืม
สังเกตดูปูสดมากขายังกระดิกกล้ามยังกระดิกอยู่เลย
ดูดิ อืม
นี่
อุ้ยหอมแล้ว นี่คือหอมกลิ่นปูแล้ว
อ่าเห็นไหมปูจะค่อยๆเปลี่ยนสี
อืม
เห็นไหมพอน้ำเริ่มหายเนื้อสัตว์เริ่มเยอะเราก็
น้ำกะทิ
ใส่กะทิลงไป อย่าไปคนเขาบ่อยครับเห็นไหมมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ที่
ที่ทำหลนปู
อืม
ที่เห็นวิธีการทำหลนปู
เราจะเริ่มปรุงรสเขาแล้วเนาะ
ครับ
เราเอาน้ำตาลก่อนนะครับซึ่งหลนเนี่ยปกติแล้วมันจะหวานหวานเค็มๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆใส่ลงไปเนาะ
อืม โหยหอมมาก หอมกลิ่นตะไคร้เหมือนอยู่ในตู้อบสมุนไพรอ่ะ
อืมอ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอเคครับอ่าหวานแล้วเราใส่น้ำมะขามนะ อ่า เกลือ โอเคเดี๋ยวเราใส่ผักที่เหลือลงไปเลยเนาะ ใส่หอมแดงนะครับ
อุ้ย น่ากินอ่ะ
ใส่พริกนะครับ ใส่ใบมะกรูดเนาะ
ครับ
สีสันสวยงามครับพี่โบ
อื ม
แล้วคราวนี้เราเหลือกะทิสุดท้ายเห็นไหม เราก็ใส่กะทิลงไป โอเค
เย่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับหลนปูนาของเรา
เฮ้
และข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับเป็นพนมรุ้งข้าวหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมไทยจากแหล่งเพาะปลูกที่มีชื่อเสียงของภาคกลางลักษณะข้าวสารมีสีขาวนวลและมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยเมื่อหุงสุกแล้วจะนุ่มอร่อยเนื่องจากเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงทำให้มีราคาย่อมเยาจึงถือเป็นข้าวที่อัดแน่นด้วยคุณภาพในราคาที่สัมผัสได้อย่างแท้จริงครับผมอ่าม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 าและเสร็จแล้วครับกับเมนูหลนปูนาของเรา
ครับผม
ลุยเลยอ่ะให้แม่ชิมก่อน
อ่าได้ได้ได้
อร่อยไม่รู้นะทำอาหารฝรั่งมาตลอดชีวิตเลยคราวนี้มาทำหลนปูนา
ทำไทยดูมั่ง ที่แน่ๆตอนนี้สีสันก็โอเคอยู่นะแต่เดี๋ยวขอรสชาติว่ามันจะมันจะว้าวไหมอ่ากินนั้นต้องกินอย่างนี้ด้วย
อ่า
อื้อหือ ว้าวเว้ยแซ่บ
แม่บอกเอาจริงไหมเนี่ย
ว้าวจริงแซ่บ
จริงเหรอ
อืม
โอ้แม่ได้ช่วยผมไหมเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ว้าวจริงว้าวจริงอร่อยยิ่งกินกับข้าวหอมพนมรุ้งด้วยนะยิ่งอย่างนี้เลย
เฮ้ยโหสุดยอดว่ะ
แม่ทำงานผมไหมเนี่ย
ที่ร้านเราก็ใช้แบบนี้
อ๋อ
ใช่ร้านเราใช้แบบนี้เลย
เพราะว่าที่ ที่ร้านแม่ก็ใช้ข้าวพนมรุ้ง
ใช่ใช้มานานแล้วด้วยมันหอมแล้วมันถูกใจเวลาเรากินเราก็ถูกใจเฮ้ยอร่อยอร่อย ไม่อวยเลยนี่เรื่องจริง
อ่ะบิ๊กเป็นไงบ้างครับ
เป็นว่ารสชาติรวมๆของตอนนี้มัน
อืม
กลมมากเลยนะหมายถึงว่ามันมีความหวานมันมีความหอมของเครื่องเทศมันมีรสชาติของปูแล้วโดดเด่นเลยเป็นว่าเป็นของกะทิ
ครับ
เพราะว่ากะทิเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเข้าด้วยกัน
อืมอืม
แต่ว่าพอมันเป็นปูเนี้ยปูนาเนี่ยพอเราดูดเข้าไปเนี่ยมีทั้งน้ำปูมีทั้งน้ำกะทิมีทั้งน้ำของหลนมีทั้งน้ำของหมูอะไรอย่างเงี้ย รสชาติทุกอย่างมันเข้าด้วยกันมากินคู่กับข้าวของพนมรุ้งที่มีความหอมของใบเตยเนี่ย
ครับ
พอดีครับผม
อ่าวี่เป็นไงบ้าง
วี่อะต้องบอกก่อนว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยกินหลน
อืม
อืมเพราะว่ารู้สึกว่าหลนมันกินยากอะแต่อันเนี้ยมันกินง่ายมากแล้วก็มีความหอมปูกลิ่นหอมของน้ำ
ครับ
อูมามิปูอะมันเลยรู้สึกว่าแบบมันนัวนัวแบบอร่อยดีอะ
อืม
พอมากินกับข้าวที่แบบนุ่มแบบนี้นะคะแล้วก็บวกกับผักด้วยนี่ก็จะเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมที่แบบถูกปากคนไทยอ่ะกินง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
คือจริงๆแล้วหลนปูนาเนี่ยมันอร่อยเพราะปูของแม่ที่เขาเลี้ยงมาดีๆอย่างเงี้ยครับแล้วพอจำนวนมันเยอะมากๆเนี่ย ทำหลนหม้อนี้มันก็เลยรสชาติเข้มข้นนะครับแล้วมันก็ยังได้รสธรรมชาติจากปูอันนี้ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยให้ใครชอบข้นก็ทำให้มันข้นๆอีกหน่อยอย่างที่ชอบก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบแบบโบราณข้นๆก็เติมกันไปแล้วคราวนี้พอกินกับข้าวพนมรุ้งอันนี้นะครับซึ่งมีลักษณะแบบนุ่มกินแล้วมีกลิ่นหอมนะครับคล้ายใบเตยเหมาะมากๆกับการกินกับหลนปูนาแบบนี้นะครับ
ใช่โอ้ยมันเข้ากันจริงๆนะข้าว
เข้ากัน
อร่อยไหมแม่
เข้า
จริงๆ
โอเคครับครับ
กับข้าวพนมรุ้งเลย ใครอยากจะชิมลองเลยมารู้เลยว่าจริง อร่อยมาก
แล้ววันนี้นะคะพนมรุ้งก็ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่รักในการทำอาหารนะคะให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพเพียงแค่ติดตามรายการของเราค่ะเพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์
เชฟยังชัวร์ทุก
ทุกครัว
ทุกครัวมั่นใจ
ครัวมั่นใจ
มั่นใจ
เดี๋ยวเราจะไปติดตาม
เอ๊
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้ง
โอ้โห
ถูกต้องค่ะให้กับเพจของเราด้วยนะคะก็คือเพจพนมรุ้งไรซ์นั่นเองค่ะ
เพจเพจนะคะ อ่าพนมรุ้งไหล
แล้วต่อไป อี พี ต่อไปจะพาไปดูวัตถุดิบอะไรที่น่าสนใจทั่วประเทศไทยอีกติดตามกันที่พนมรุ้งไรซ์ได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวลุยข้างหน้ากันให้เสร็จก่อนเลย มา
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ